เจมส์จิโฟม ฉลองวิวาห์สุดน่ารัก ท่ามกลางธรรมชาติ บรรยากาศโรแมนติกมากพระเอกหนุ่มชื่อดังเจมส์จิรายุ ตั้งศรีสุข และแฟนสาวนอกวงการ โฟม เบญจมาศ จัดงานฉลองสมรสสุดน่ารักและแสนอบอุ่น ณ อำเภอสวนผึ้ง จังหวัดราชบุรี ซึ่งเป็นสถานที่เดียวกับที่เจมส์เคยทำเซอร์ไพรส์ขอแต่งงาน งานแต่งเจมส์จิรายุโฟม เบญจมาศ เรียบหรูและอบอุ่นมาก เปิดการ์ดงานแต่งเจมส์จิโฟม ความหมายน่ารักมาก หลังจากทั้งคู่เข้าพิธีแต่งงานแบบเรียบง่ายตามประเพณีเมื่อวันที่ 19 ธันวาคม 2567 ล่าสุดได้จัดงานเลี้ยงฉลองสมรสในบรรยากาศธรรมชาติกลางสนามหญ้า โดยมีการตกแต่งสถานที่ด้วยธีมสดใส มีม้าหมุนและฝูงแกะ รายล้อมด้วยทิวเขา สร้างความประทับใจให้กับแขกที่มาร่วมงานฝากกดไลค์ กดซับสไครบ์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ